ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาถึงรุ่น Giorno Plus หนึ่งหกศูนย์ หรือ Stylo หนึ่งหกศูนย์ ว่าจะมีการเปิดตัวกันในวันที่ ยี่สิบสาม นี้ใช่หรือไม่ และก็มีอีกหลายท่านที่สอบถามถึง พี เอส สองห้าศูนย์ Big Scooter ในแบบเปลือย จะเป็นการเปิดตัววันที่ ยี่สิบสาม นี้ใช่หรือเปล่า สืบเนื่องจากว่ามีกระแสข่าวลือในโลกออนไลน์ ซึ่งผมเองก็แปลกใจครับว่า กระแสข่าวนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะว่า พี เอส สองห้าศูนย์ นั้นมันถูกผลิตออกมาตั้งแต่ปี คศสองพันสี่ หรือ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผลิตขายอยู่เพียง สี่ ปี ก็เลิกขาย จากการสอบถามผู้ที่สนใจก็ปรากฏว่า ในช่วงที่ผ่านมา มีอินฟลูเอนเซอร์ชาวญี่ปุ่น ได้นำรุ่น พี เอส สองห้าศูนย์ มานำเสนอเรื่องราว และทำการถ่ายภาพให้ได้ชมกันผ่านโลกออนไลน์ ก็เลยเกิดเป็นกระแสความนิยมขึ้น แฟนคลับ Honda ในเมืองไทยเห็นแล้วก็อยากได้ จึงได้มีการเปรียบเปรยว่าถ้ามีการเปิดตัวที่เมืองไทยของเราก็คงจะดีไม่น้อย หลายคนก็เลยลุ้นให้ Honda เมืองไทยทำการเปิดตัวกัน และก็บังเอิญว่าวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่จะมาถึง Honda จะมีการแนะนำรถใหม่ หลายคนก็เลยพูดคุยกันว่าอาจจะเปิดตัวรุ่น พี เอส สองห้าศูนย์ ก็เป็นได้ ทั้งที่ความจริงแล้วเป็นเพียงการพูดคุยธรรมดาธรรมดา แต่ก็กลายเป็นกระแสข่าวลือออกมา ซึ่งผมได้มีการอธิบายไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ว่า Honda จะไม่มีการเปิดตัว พี เอส สองห้าศูนย์ อย่างแน่นอน ซึ่งหลายคนก็เข้าใจครับ แต่ก็ได้สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาว่า จะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ Honda จะพัฒนา พี เอส หนึ่งหกศูนย์ ใส่เครื่องยนต์ อี เอส พี Plus ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ของรุ่น PCX หนึ่งหกศูนย์ ตอบคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่า คงเป็นไปได้ยากที่ Honda เมืองไทยจะทำการพัฒนา พี เอส หนึ่งหกศูนย์ ออกมาจำหน่าย เพราะว่ากระแสของรุ่น Zoomer ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็ดูเหมือนว่าจะเบาบางลงไปแล้ว ยอดขายทำได้ไม่ค่อยจะดีนัก เพราะฉะนั้นแนวทางของสกูตเตอร์แบบเปลือย จะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนครับ แต่ก็มีบางท่านนะครับที่ขอให้ผมช่วยบอกกล่าวกับทางผู้บริหารของ Honda ว่ามีเสียงเรียกร้องจากแฟนคลับ อยากให้ Honda พัฒนา พี เอส หนึ่งหกศูนย์ ออกมาจำหน่าย หรืออาจจะเป็น พี เอส สามห้าศูนย์ เลยก็ได้ ก็เอาไว้ถ้ามีโอกาสได้เจอเจอกับทางผู้บริหารของ Honda จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับว่า มีความต้องการแบบนี้เกิดขึ้นในขณะนี้ครับ ส่วนกระแสข่าวของ Giorno Plus หนึ่งหกศูนย์ หรือ Stylo หนึ่งหกศูนย์ ที่มีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาจากกระแสข่าวลือในโลกออนไลน์ ว่า Honda อาจจะเปิดตัวรุ่นนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ตอบเลยครับว่า แผนการเปิดตัวของ Giorno Plus หนึ่งหกศูนย์ หรือ Stylo หนึ่งหกศูนย์ นั้น จะยังไม่เกิดขึ้นในเมืองไทยช่วงเวลานี้ หรือภายในปีนี้ ผมตรวจสอบดูแล้ว ไม่มีแผนการผลิตรุ่นนี้แต่อย่างใด ส่วนปีหน้าคงต้องมาลุ้นกันต่อไปครับว่า Honda อาจจะมีการวางแผนผลิตหรือจำหน่าย Stylo หนึ่งหกศูนย์ กันในปีหน้า ก็อาจจะเป็นไปได้ คงต้องมีการติดตามกระแสข่าวกันอย่างต่อเนื่องนับจากนี้ไปครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทั้ง พี เอส สองห้าศูนย์ พี เอส หนึ่งหกศูนย์ และ Stylo หนึ่งหกศูนย์ หรือ Giorno Plus หนึ่งหกศูนย์ จะยังไม่มีการเปิดตัวกันในปีนี้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ